สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Yulgang PC กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หรือว่าสรุปยอดให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมได้นำตัวเลเวล 120 ผม 2 ตัวนะครับ ก็คือโนโฮแล้วก็ตัวดาบนะครับ ไปตีอยู่มอนหัวเขียวนะครับ มอนเตอร์หัวเขียวก็คือพวกมอนเตอร์ที่เลเวลต่ำกว่าเราเยอะเกิน 5 เวลนะครับ แต่ว่าไม่เกิน 10 เลเวลเนาะที่ผมเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดยังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ของที่ตกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมเองก็ค่อนข้างเหลือเชื่ออยู่นะครับ กับของที่ตกนะครับ คือผมได้เป็นนี่ครับ ประดับ 3 ชิ้นนะครับ เนี่ย ผมได้เป็นตุ้มหูค่าชีวิต 201 ชิ้นนะครับ แล้วก็ สร้อยหลบอีก 2 ชิ้นนะครับ แล้วได้ยัน 10 เปอร์กับยัน 5 เปอร์มาอย่างละใบนะครับ เนี่ย อันนี้คือวันเดียวการฟาร์มของผมคือประมาณไม่ถึง 20 ชั่วโมงนะครับ น่าจะประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พักคอมนะครับ คือ ที่ผมเล่นน่ะ ผมจะไม่เคยเปิดเกิน 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าต้องการพักคอมด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเน็ตผมรีด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดแบบยาวๆเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือของที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็คือประดับ 3 ชิ้นนะครับ ยัน 10 เปอร์ 1 ชิ้น แล้วก็ ยัน 5 เปอร์ 1 ชิ้น เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ที่จริงนะครับ สิ่งที่อยากให้ดูเลยนะครับ คือ หินที่ drop มาได้นะครับ เดี๋ยวเรามานับจำนวนนะครับ คือผมจะนับเฉพาะหินที่ เป็นแถบนะครับ แถบสีแดงนะครับ แล้วก็แถบสีฟ้านะครับ เพราะว่าอะไรมันสรุปยอดง่ายนะครับ ของการฟาร์มในแต่ละวัน นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาจากคลังนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปให้เจ้าตัวขายของของผมก็คือตัว ฮันกว้างนะครับ เอาไปตั้งร้านขายของนะครับ เพื่อที่จะหา M รายวันเนาะ หา M รายวันคล้ายๆกับ เราไปฟาร์มในถ้ำดัน9อักษรแหละนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับที่ผมก็อยู่ในถ้ำดัน9อักษรก็มีอยู่ 8 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเค สรุปยอดนะครับ สรุปยอดเลยนะครับสำหรับหินแบบที่มีแถบนะครับ ผมได้V25 มา 4 เม็ดนะครับ กัน 9 5 เม็ด กัน 8 7 เม็ดนะครับ เวล 2 25 เม็ด เนี่ยหินเวล 2 ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เม็ดละ 3M นี่ก็ ปาไปเป็น 100M แล้วนะ จม 15 7 เม็ดครับ กัน 7 5 เม็ด ค่าชีวิต 50 17 เม็ด กัน 13 เม็ดนะครับวิ 24 2 เม็ด วิ 80 1 เม็ด วิ 32 เม็ดนะครับ จม 4 4 เม็ดนะครับ อันนี้คือ 1 วันเท่านั้นเองนะครับ 1 วันเท่านั้นเองได้ทั้งประดับได้ทั้งยันแล้วก็ได้ทั้งหินนะครับ ส่วนเงินนะครับสำหรับการตั้งค่าบอทของผมผมใช้บอท2ตัวนะครับก็คือทั้งโนโฮและก็ดาบนั่นแหละตัวดาบเก็บหินโนโฮเก็บเงินนะครับตัวโนโฮไม่ใช่โนโฮเก็บชุดไปขายนะครับ ก็คือโยนร้านไปเลยนะครับเก็บแค่ปลอกแขนเอาไว้นะครับ รวมยอดเงินที่โนโฮทำได้ก็คือ 70M นะครับจากการขายชุดตัวเดียวนะครับ 70M ส่วนตัวดาบเท่าทุน เพราะว่าไม่ได้ให้มันเก็บชุดนะครับ โนโฮ 70M นะครับแล้วก็นี่คือหินที่ดาบได้นะครับรวมทั้งประดับและก็ยัน โอ้ ก็โอเคนะ ผมว่ามูลค่า ผมว่าค่อนข้างสูงเลยนะ ผมว่าสูงเลยแหละนะครับถ้าได้ แบบนี้ทุกวันนี่ผมว่า น่าจะรวยอะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าได้ทุกวันนะ แต่บางวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านี่เพิ่งลองนะครับ เพิ่งลองนะลองไปฟาร์มแบบ monster หัวเขียวๆดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมบอกพิกัดว่าผมไปฟาร์มที่ไหนนะครับผมขอ เอาหินไปให้เจ้าตัว ฮันกวางผมได้ทำการค้าขายก่อนนะครับ จะได้เอาเงินที่ค้าขายครับมาซื้อ ของดีๆใส่ของเท่ๆใส่อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ชุดดาบอย่างที่ผมรีวิวไปนะผมก็ได้ชุดบวก8นะครับดาบบวก6มานะครับ ทำไมผมถึงได้ซื้อชุดบวก8เพราะว่าผมไปประกาศรับนะครับปรากฏว่าเขาก็เอามาขายแบบราคามัน แม่ราคามันค่อนข้างโอเคอะครับ พอเราได้รับแล้วก็ ก็ต้องเอาอะไม่ใช่แบบ คุยก้ำกึ่งก้ำกึ่งเอาไม่เอาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรา ตั้งตี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาวิ่งไปตีกันแล้วนะฮะว่าจะไปตีที่ไหนดีวันนี้นะครับสรุปให้ฟังก็คือสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ จุดที่ผมฟาร์ม คือ ดอกไม้แดงนะครับแต่ว่าเป็นดอกไม้8ตรงเนินเขานะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามช anel ผมอยู่นะครับก็น่าจะ พอรู้นะว่าผม ไปฟาร์มตรงนั้นนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมลงคลิปเนี่ยผมก็จะโพสต์โน่นนี่นั่นนะครับทั้ง ในที่ Facebook KIKKOK Channel หรือว่าแม้กระทั่งใน YouTube KIKKOK Channel นะครับผมก็มีโพสต์ไปเหมือนกันว่าเฮ้ยผมฟาร์มตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปแล้วยังไงที่ไหนคุ้มกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับที่ผมโพสต์ไปนะ การเซตกล่องบอทนะครับ ก็ต้อง ผมเซตประมาณนี้ระยะใกล้ๆประมาณนี้แหละ การ วิญญาณพ่อค้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ ก็ไม่เก็บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมจะเก็บอาวุธเก็บประดับเก็บหินหยกเย็นหินกลายทองนะครับ แล้วก็เก็บกล่อง ประมาณนี้พอนะครับ ส่วนคุมผมใส่คุมปานแท้นะครับ ที่จริงผมกำลังหาคุมหนักดังบรรพตอยู่นะครับ จะได้เพิ่มความถึก ทำไมผมถึงไม่ใส่คุมค่าเงินนะครับ เพราะว่าผมมองว่าการที่ผมฟาร์มข้างนอกเนี่ย ผมต้องการเอาให้แบบ เงินมันมาจากการ drop ของเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวแวะตีเสือก่อนมัวแต่พาม เหมือนเดิมครับพิกัดที่ผมจะพาไปฟาร์มคือป่าแดนใต้นะครับทำไมผมไม่ไปจุดที่มอนมันโหดกว่านี้ เดี๋ยวผมจะลองทำคอนเทนต์การฟาร์มมอนเตอร์หัวเขียวไป เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า ที่ไหนดีกว่าที่ไหนนะครับ นี่คือจุดแรกนะครับของการฟาร์มดอกไม้แดงก็อาจจะเป็นวันที่ดวงดีด้วยแหละ แต่ว่าคืนนี้ก่อนปิดเซิร์ฟนะครับ ผมว่าจะไปฟาร์มทิ้งไว้ที่คนป่านะครับ ตัวโนโฮตอนนี้ถึกไม่สู้ดาบแล้วนะ ความจริงมันก็ถึกไม่สู้ดาบอยู่แล้วนะ ยิ่งตอนนี้ดาบแบบ มีชุดบวก8มาใส่แล้วแบบว่าโอ้โห วิ่งใส่มอนได้แบบชิลๆเลยนะครับ มอนเตอร์ประมาณนี้นะ แต่ว่าเข้าไปในถ้ำดัน9อักษรไม่รู้ว่า จะต้านลองคลิไหวหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไหวนะ เพราะว่ามันเป็นชุดไฟ8แถมวิญญาณ5ด้วยนะ พลังป้องกันก็ค่อนข้างสูงพอประมาณนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่เจอผมที่ห้องหนึ่งก็ฝากอุดหนุนร้าน ขายหินของผมด้วยนะครับ ตัวละครก็เป็นตัวฮันกวางผมนั่นแหละนะครับ ชื่อก็แนวคล้ายๆกันนี่แหละ พวกเหลือขอ พวกKG KIKKOK อะไรพวกนี้ มาดูก่อนว่าจุดนี้ว่างหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมไปฟาร์มตรงเนินดอกไม้ หมดดอกไม้แดงนะครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดิ เฮ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมีคนมาตี เดี๋ยวจะไม่มีที่ ดูครับ อันนี้คลั่งหรือเปล่านะ ลืมดู อันนี้ไม่คลั่งนะครับ มีเก๊กนะครับ ไม่คลั่ง มีเก๊ก เดี๋ยวลากมันมาเยอะๆก่อน จะได้ตีมันๆ แต่ความจริง skill เดี๋ยวนะ skill level 105 นี่มันจะตีมอน5ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น skill level 97 นี่มันไม่จำกัดใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองดูก่อน ใช่นะครับ skill level 97 มันจะไม่กำจัดจำนวนไม่จำกัดจำนวนมอน เดี๋ยวเราใช้ 97 ดีกว่านะครับ ก็แรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่มอนเยอะกว่า 5 ตัวเงี้ยก็ตีได้ ได้เงินแล้วก็ยังได้ค่าประสบการณ์นะครับ monster หัวเขียวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลองพิสูจน์ดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า monster ที่เราแบบ ยังได้เงินยังได้ค่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะ ยังมีโอกาส drop ของนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับ ก็ มันก็ยังเป็นจุดที่ฟาร์มชิวๆอ่ะไม่เปลืองยาไม่เปลืองโสม อันนี้โนโฮมาแล้ว แต่โนโฮมานี่จะตีมันขึ้นอีกในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะโนโฮมันตีแรง แต่โนโฮโดนตบแรงนะโนโฮโดนตบ200 400ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาบก็โดน 4 5 6อ่ะโดนน้อยอ่ะ โนโฮผมจะเซตให้เก็บพวกชุดนะครับ หินไม่ต้องเก็บนะครับ เก็บชุดเก็บกล่องอะไรประมาณนั้น ความจริงถ้าผม วิ่งไปตีจุดนั้นและยืน3กองก็ทำได้นะ แต่ว่ามันก็ดูจะ แม่มันก็แม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยดูจะเอาเปรียบ เพื่อนๆกันเกินไปหรือเปล่านะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาฟาร์มจริงๆ ผมก็อาจจะขยับไปนะ เดี๋ยวผมขออยู่จนถึงก่อนผมจะปิด การอัดคลิปแล้วกันนะครับ ต้องยืนตรงไหนมอนถึงจะมาวะเนี่ย เหมือน monster มันอยู่ไกลขึ้นปะ จุดนี้มีแบบปรับปรุงอะไรใหม่ไหม เฮ้ยแต่ monster เยอะดีอะชอบอะตรงนี้ เหมือนตรงนี้ monster จะเข้ามาลุมง่ายกว่าดอกไม้แดงปะ เดี๋ยวต้องมาดูลุ้นกันยาวๆนะครับ ว่าจะดีเท่าดอกไม้แดงหรือเปล่า ดอกไม้แดงก็เวอร์เกินนะครับ ได้ทั้งยัน10ได้ทั้งหูเลือดนะครับ แล้วก็ทั้งกัน10วิ30โอ้โหอื้อซ่าเลย แต่ที่ว่าน่าตกใจคือหิน เวล2หินเวล2นี่เป็นหินที่ขายง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่า หลายๆอาชีพก็เอามาแบบ เอามาตีนะครับ เอามาใช้กันนะครับ ทั้งพินทั้ง นินจาทั้งธนูนะครับ ก็เป็นอาชีพยอดฮิตเลยนะครับ3อาชีพนะครับที่ใช้หินเวล2นะครับ เดี๋ยวจะให้วันนี้ก็ให้ยืนให้ดูชิวๆนะครับ การตีของ ดาบกับโนโฮนะครับ ตอนนี้ดาบก็ไม่ถือว่าไม่เบาแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาวุธ ดาบเองก็บวก6แล้วนะ เห็นไหมครับ หินตกเรื่อยๆนะ แล้วก็มาลุ้นเอาว่าจะเป็นหินแบบ ที่เป็นแบบระดับ top ระดับรอง top ตอนไหนนะครับ อันนี้ก็ลุ้นเอานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปตีแมว อันนี้ลุ้นหินสูงอย่างเดียว หินสูง ความจริงหินสูงอย่างเดียวมันก็มีกัน10 มีวิ30 แต่มันก็ไม่ค่อยได้นะ สู้มาตรงนี้และลุ้นหินต่ำกัน8เวล2 ผมว่าตรงนี้ work กว่าแมว ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ลืมต้องตั้งเป็นแบบอิสระด้วยนะครับ โอเค ลงตัวละ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะมี หิน top ตกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูเพลินๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะอัดยาวหน่อยนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะจะไหนๆก็จะฟาร์มให้ดูแล้ว แต่ไม่ได้ stream นะฮะ ก็เดี๋ยวฟาร์มให้ดู ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย ก็ไปหาตั้งร้านขายของ อะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้หินก็ยังไม่มานะครับ รวมถึงชุดนะครับ ก็ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็นิ่งๆอยู่ ขุม2จอชิวๆนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อยากจะกลับมาเล่นเกมโยกังนะครับ ถามว่ามันเล่นยังไง มันเล่นยากไหม ก็บอกเลยว่าไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้แบบ เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเวลา มีคอมพิวเตอร์ เน็ต มีเน็ตบ้าน จะได้ไม่แบบไปใช้เน็ตชาวบ้านเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาไม่เอ่ย ยังไม่มานะครับ ตอนนี้เราก็ลุ้น หินท็อปอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะจะมาตอนไหนนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ตึกตึกตึก ตึกตึกยังไม่มานะครับ เนี่ยฮะ แต่หินแดงนี่หินแดงตกเยอะมากเลยนะ ผมแบบไม่ค่อยเก็บหินแดงอ่ะ เพราะว่า คือถ้าเก็บหินแดงอ่ะ มันเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันเต็มคลังนะครับ พอเต็มคลังแล้วมันก็วาร์ปเมืองอ่ะ เพราะว่าบางทีบางวันหินแดงตกเยอะมากนะครับ ถ้ามาตี monster หัวเขียวนะดูครับ คือพอมันตีตายง่ายหินเนี่ยบานเลยนะเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีหินที่แบบจะเป็นหินระดับ top ๆอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า หิน top ๆจะตกไหมเนี่ย ในช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย บางทีเวลาเรานั่งเฝ้าอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ไม่มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่นั่งเฝ้าเนี่ยโอ้โหมาดีจังเลย แต่ข้อดีของการใช้ skill เวล97 นี่ก็คือประหยัดโสมนะครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา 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 มาเถอะ มาเถอะ เดี๋ยวโชว์ เอาเป็นว่า ลุ้นจนหินเต็มแผงนี้นะครับ ถ้ายังไม่มาก็ ตัดจบ <laughs> ตัดจบคลิปอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอ้ monster นี่คือ monster วิ่งหานี่ได้แบบว่า สะใจมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่มา หินยังไม่มา monster ก็3 4 5 ตัวไม่ขาดสายนะครับ 3 4 5 ตัวไม่ขาดสายเลยนะครับ มาหรือยังยังไม่มานะครับ ยังไม่มาหรือยังไม่มีหินดีๆตก เอ๊หรือว่าจะสู้ดอกไม้แดงไม่ได้นะ ผมว่าดอกไม้แดงอ่ะ ผมนั่งเฝ้าเนี่ย หินเวล2เนี่ยยังไงก็ มันก็ตกมาบ้างอ่ะ ไม่ได้เงียบไปแบบนี้เลยนะครับ เอ๊ะผมอยู่ดอกไม้แดงผมก็ว่ามันก็ตกมาบ้างอยู่นะ หรือยังไงเอ่ย <laughs> อันนี้เงียบเลยนะครับ แน่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ได้เรื่อยๆแหละนะครับ อารมณ์แบบ ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวในระหว่างที่รอ เดี๋ยวโชว์ชุดดาบก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ชุดดาบบวก8นะครับ ซื้อมานะครับ ไม่ได้ตีเองหรอกครับ วิน5นะครับ ผมคงไม่แบบ กล้าทำขนาดนี้นะครับ เพราะว่า คือการจะทำขนาดนี้อย่างบวก8นี่ก็ต้องข้ามใช่ปะ ข้ามนี่ก็หมดหลายบาทอยู่นะ ผมก็เคยข้ามไปทีนึงนะครับ น้องเฟรนนะจะเอายันข้ามมาให้มันก็ ไม่ได้สำเร็จนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ย ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่อยากทำเองเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูว่าได้อะไรนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ